ครับวันนี้มีเทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายภาพลายมือยังไงให้ชัดนะครับ มาบอก เทคนิคที่ว่านี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลนะ อยู่ใกล้ๆตัวคุณผู้หญิงนั่นแหละครับ คืออยู่ในกระเป๋ากระเป๋าเครื่องสำอาง หรืออยู่ที่โต๊ะแป้งเครื่องแป้งเครื่องสำอางนั่นแหละนะครับ ในที่นี้ก็หมายความว่าให้ใช้สีสีที่ใช้ผัดหน้าทาหน้าแต่งหน้าแหละนะครับ ที่มันไม่ใช่สีขาวนะ ที่มันไม่ใช่สีขาวเนี่ย อย่างมือตัวอย่างที่ส่งมาเนี่ย คือเอาเอาอะไรแหละ มันเรียกว่าตัวที่ใช้ ปัดจมูก ทำให้จมูกมันเด่นขึ้นมาเนี่ยนะก็เอามาทามือ แปรงก็คือแปรงปัด แปรงผัดหน้าอะไรนะครับ เอาแปรงผัดหน้า อะไรทาเนี่ย อย่างที่เห็นในภาพนี่นะ นี่แหละเจ้าของเขาทำมาให้เนี่ย มันก็เลยได้ไอเดียจากจุดนี้แหละ เริ่มแรกเลย เนี่ยมือจริงเห็นไหมมือจริงเส้นมันจะไม่ชัดเลย มือจริงก็เอานะ มือจริงเพื่อจะมาดูสีผิวของมือ เพื่อจะมาดูสีผิวของมือว่าเต็มมันอิ่มมันนุ่มมันสวยแค่ไหน อย่างมือนี้เป็นมือที่เต็มอิ่มอูมดีนะครับ สวยเต็มดีด้วย เส้นละเอียด แต่พอเอาตัวนี้เข้ามาถ่ายไหมเนี่ย มันจะชัดขึ้นมานะครับ มือซ้ายมือขวาแกก็ทำมาเหมือนกันหมด ก็เลยค่อนข้างได้เส้นที่ชัดเนี่ยนะนี่ไหมเส้นเนี่ย ปกติแล้วมันจะไม่เห็นเส้นชัดขนาดนี้ ถ้ามาดูมือจริงๆเนี่ย เห็นไหมมันจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่พอใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรที่ไม่ใช่สีขาวนะ ก็ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรนะ ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ เอามาทามือนะครับ เอามาทามือแล้วก็ถ่ายภาพวางมือตรงๆนะครับ วางมือตรงๆอย่างที่ แนะนำในตัววิดีโอนั่นแหละนะ อ่านี่ก็เหมือนกันเนี่ย ก็ก็ใช้ เครื่องสำอางที่อยู่ในในกระเป๋าแหละ มาทามือนะ เนี่ยมันก็เลยจะทำให้เห็นเส้นชัด ปกติแล้วมือเนี่ย เส้นนี้นะมันก็ไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยตอนตอนที่ยังไม่ได้ทานะ จะถ่ายมาแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปถ่ายมาแบบนี้ก่อน เส้นเนี่ยมันก็เลยเห็นเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ชัดพอ แต่พอมาทำอย่างนี้แล้ว มันจะทำให้ผมเห็นเส้นในชัดละเอียดมากขึ้นนะ และให้ทำมือเหยียดตรงๆนะครับ อันนี้มันยังเอียงอยู่นะเนี่ยมันยังถือว่าเอียงอยู่ ก็เหยียดตรงแบบนี้แหละครับนี่คือเหยียดขึ้นตรงๆแบบนี้นะ อย่างภาพมือนี้ นะครับ มันจะได้วัดอายุได้ง่ายขึ้นนะ เพราะผมใช้ระบบวัดอายุที่มันละเอียด กว่าคนอื่นเขาวัดอยู่นะ มันมีวิธีวัดในแบบฉบับที่ผมใช้นะ ก็เลยต้องการให้ถ่ายมาตรงๆ ไม่ว่าจะวัดเส้นอะไรมันก็จะได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกัน นะครับ อย่าลืมเอาเครื่องสำอางนั่นแหละ อยู่ในกระเป๋าแหละ ทามือก่อน มีแปรงปัดอยู่แล้วนะ ก็ปัดปัดทาทา อย่าทายมากเกินไปนะ แต่ภาพนี้มือหนักไปหน่อยนะครับ มือหนักไปหน่อยสีเลยชัดไปหน่อยนะ เข้มเยอะ อย่ามือหนักเกินไปนี่มือถือว่ามือหนักไปหน่อยเดี๋ยวมันเปลืองนะ แล้วก็เส้นมันก็จะ กลบมากเกินไปนะครับ โอเคนะครับ เอาตามนี้นะ ถ้าจะถ่ายภาพมาให้ผม ดูในลายต้องหาอะไรทามือถ้ารู้ตัวเองว่าเส้นมันละเอียดมันเยอะนะครับ หาตัวที่อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรนะครับ เอามาทาทาสักหน่อยนึงนะครับ เส้นมันจะได้ชัดขึ้นนะ
Okay. Yeah.